สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะฉันก็มาเล่น Ahri mid lane เนาะเพราะว่าฉันไปเห็น build ใน PC ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ นั่นก็จะมีพวก Rod of Ages หน้ากากเผา แล้วก็ Riftmaker เนาะแต่ใดๆคือ <laughs> ฉันไม่ได้หยิบ Ahri นานมาก แต่คือเห็น build มาน่าสนใจไง ไม่รู้ว่าจะเล่นโป๊ะขนาดไหนเนาะจากที่ฉันลองไปดูช่องต่างชาติเขาเล่น build ดีนะ มันจะเป็น feel แบบ build เลือดเยอะแอบเอิดอะไรอย่างเงี้ย เจอแทงยิ่งดีอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่แบบ feel ระเบิด damage burst one shot ได้เนาะก็แต่ก็น่าสนใจไงก็เลยแบบอ่ะมาลองดูสักหน่อยนะ แต่คือแบบอ่ะ ทำไมมันแอบแรงจังวะแค่ combo เดียวเองเอสเรียวมันเอาเป็น barrier มานะ ไว้แรงมากโดนหนึ่ง โดนหนึ่งนะคะน้อง ฉันเจ็บกว่ามันนะเนี่ยป๊อปปี้จะมาสู้หรอโอ้ยแต่มันมีหวานวะ ไม่เป็นไรเล่นใจเย็นถอยก่อนก็ได้ค่ะ จะเข้ามาไหมล่ะ จะเข้ามาไหมล่ะรอชามนะรอชามนะนานะคะว้าย ดีนะป้อมช่วยตีทีนึงไม่งั้นฉันตายไปแล้วนะ เรียบร้อยสุขิตไปเลยค่ะเดี๋ยวฉันจะขึ้น Rod of Ages ก่อนรองเท้านะเพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาเก็บ stack กันเนาะแต่ว่า build ที่ฉันเอามานะคะเนื่องจากมันเป็น build ที่มาจาก PC เนาะฉันก็อาจจะปรับเปลี่ยน item หรือว่า rune ให้มันมีความเข้ากับ Wild Rift ให้มากที่สุดเนาะเพราะว่าอย่าง Rod of Ages อย่างเงี้ยเหมือน PC มันปรับใหม่ป่ะแต่ก็ไม่รู้ว่า Wild Rift เหมือนกันขนาดนั้นไหมเนาะ อุ๊ย ทำไมแวดมาอย่างนี้เลยล่ะ ชิบหายนะ แปลกมากมีหวานเหรอ ทำไมแฟดแบบเข้ามาแบบนั้นเลยเหมือนมีหวานอะไรเงี้ย งงนะคะแต่ก็ช่างมาเถอะนี่ชามยั่วหนึ่ง ว้าว VS เรียวมาว่ะ แรงค่ะ ว้าย เกือบตาย เดี๋ยวเพื่อนเรามาช่วยฉันอยากจะไปชามให้จังแต่ก็ ฉันโดนนัดเดียวเอสเรียวฉันตายเลยนะ ไม่เสี่ยงดีกว่านะเธอหญิงๆฉันกลับบ้านไปซื้อของละ ในเบลว่ามันก็จะขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown เนาะ ก็ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็น build ที่ทำให้ Ahri เลือดเยอะพอสมควรเลยนะแต่ก็อาจจะแบบไม่ใช่แบบ one shot ปะอะไรประมาณนี้ damage อาจจะไม่ได้แรงจึ้งแต่ว่าถ้าเล่นเรื่อยๆกับแล้วหรือว่าเจอตัวแทงเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ ฉันว่ามีความเสี่ยง มีความเสี่ยง นะคะโอ๊ย แรงจังเลย ป๊อปปี้ได้ข่าวว่าเธอเป็นแทงปะ เอาไม่ก็อู้โอเคโอเคดีนะไม่สมัยพลาดเน่ เน่ อ้ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันเลือกเอาไว้ว่ายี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 อยู่แถวนี้ อันตรายมากนะคะ โอเคงั้นก็เข้าต่อเลยสิคะเริ่มชามยั่วไปไหนมามามาอีกไนมาแล้วอีกไนมาแล้ว ตายค่ะหนึ่งโอเค เอ้าสกินนี่ค่ะหลบได้ เดี๋ยวนะ เอาดูหิวนะ มันบาเรียไปแล้วค่ะ นางรัก เอ้ย ไม่ได้อ่ะ ชาหมดแล้ว ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มแล้วแหละ ฝั่งนั้นแหละดูหิวหิวนะคะ ป๊อปปี้ลงมาแล้ว รักอยู่นี่ เธอคิดว่าเราจะได้ object ปะ โอ้โห ดึงมาสวยมาก อุ้ย โคตรโหด เมื่อกี้ชามพลาดไปนิดเดียว อุ้ยเมื่อกี้มันไม่น่าพลาดเอาดีๆ โอ้ย พอไม่กด auto แล้วมันก็ ปั๊มปั๊มเปิดเนาะ นี่แหละไม่ได้เล่นนานก็ feel ประมาณนี้นะคะ นี่นี่นี่โอ๊ย โอ๊ย ไม่ได้ว่ะ ฉันน่าจะตาม อุ้ย แต่ว่าถ้าอย่างนั้นตามได้นะ ไปเลยค่ะ บิแข้งเริ่ม ชาม ชิบหายละ ชิบหายแล้ว โอ้ my god ฉันเล่นพลาดอ่ะ อุ้ย แบบนี้ยีเกิดไหมคะเนี่ย แบบนี้ยีเกิดไหมคะเนี่ย ชิบหาย ได้ปะ โอเค แอบแรงมาก ด่ากันเลยเหรอ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นก่อนทุกคน ฉันเชื่อว่ามันยังไม่ได้เกมเละตุ้มเป๊ะขนาดนั้น ทุกคนทำได้ โดน อุ๊ย ต้องลาดแล้วป่ะแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวดังรัก เดี๋ยวรอแป๊บนึง ฉันจะมี อุ๊ย คลิปโหมดด่าน่าเสียดาย มาค่ะ มีฟอร์เดินไล่มันมาเลย ฉันตามให้อยู่ อยู่ไหนเอ่ย ดีจ้า ชามแฟดไปเลย อัดหน้าไปเลยนง โอเค เดี๋ยวฉันว่ากลับไปซื้อหน้ากากเผาก่อนดีกว่า โอเค ได้แล้วนะคะ หน้ากากเผา เดี๋ยวชิ้นต่อไปก็ เดี๋ยวจะไปขึ้นเป็น Riftmaker แล้วกัน โอ้ป๊อปปี้เรา โซคิดไปในวันที่เดินละ ได้นะ โอเค มาชามยั่วหนึ่ง และหนึ่งตัวตอนนี้ อ๋อ รักอยู่นี่ เอสเดียวก็อยู่นี่ เล่น feel แปลกๆแล้วนะ ป๊อปปี้เรา คือแบบ แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ ฉันเชื่อว่ายังมีคนที่ พร้อมอยู่ ละมัง ตามมา ตามมา ตามมาค่ะ ยั่ว ยั่ว จะไปไหนเลยนางรัก จะไปไหนล่ะ เค ตัวทองรอ อ่ะ ได้ เดี๋ยวนะ นางเอสเรียวใช่ปะ นางเอสเรียวใช่ปะ จะไปไหนหรอ จะไปไหนหรอ อุ๊ย แต่ดีๆปะเสีย ไปมังกรดีกว่าปะทุกคนเสียเวลามาก คือน่าเสียดายอ่ะ จะได้ Riftmaker อยู่แล้ว แต่ว่าน่าจะต้องบวกก่อนนะ มาค่ะ มาค่ะ เตรียมตัว มาเข้า เข้า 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 ลดลด เออชื่อว่าบิดแข็งได้ทำดีทำดี จะไปไหนล่ะคะ นี่ แน่ แน่ นี่นะ โอเค มังกรค่ะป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 ะ ทุกทรงบิดแข็งดูช่วยแบกอยู่แหละ นางก็ ทำถูกนะ ไปเข้า ไอเอสเรียวเลยอะ ก็เป็น feel ตัว damage อะเนาะ ฉันก็ต้องเข้าตามเลย มามาอุ๊ย ป่าเราไม่เอา object หน่อยหรอ object หน่อยแล้ว โอเค มาสมัยได้ นั่นแหละถูกต้องแล้ว โอเค ฉันกลับไปซื้อ Riftmaker ละกัน เดี๋ยวชิ้นต่อไปฉันคิดว่าน่าจะไปออกตัดโล่นะ เพราะว่าโล่จาก spell เอสเรียว โล่กากอยจาก อีป๊อปปี้อะไรจะแบบโล่จาก skill จากหลักอีกฉันคิดว่าออก โล่นี่แหละน่าจะดี แล้วก็ออกโปรเตเบลนะคะ เริ่มต่อค่ะ กำลังไปนะ ซึ่ง ได้ปะ ยีอุ๊ยยีจะไหล ยีจะไหล แรงมาก เก็บยีก่อนได้ไหม ยีจะไหลนะคะ โอเค ได้ยีหนึ่ง ตามได้ ตามได้ ตามได้มีเผาค่ะ เริ่มนี้ มีเผา อุ๊ย โดนดีด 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 สักตัว ไม่รอด ชำยั่ว ชำยั่ว มีเผารอด อีกตัวหนึ่งนี่เมื่อกี้ อยู่ไหนวะ โอเค อยู่นี่ปะ ไม่อยู่นะคะ โอเค โอ้ย อ๋อ อยู่นู่น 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 <laughs> มาหาสกายเลยมันกลับบ้านไปแล้ว มาค่ะ เริ่ม ถ้าดึงโดนก็เอาได้เลยนะ สวยชามยั่ว ปุ๊บ สวยมากค่ะ จะได้ตัดโล่แล้ว ฉันว่าเอาป้อมได้อยู่ น่าจะทัน น่าจะทัน ทันแหละ ป๊อปปี้มาแล้ว อีกนิดเดียว อุ๊ย จะทะไม่น่าละ Oh my god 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 Oh my goodness อ้าย อ้าย อย่านะคะ เฮ้ย ดวงมันยังไม่ขีดก็คือยังไม่ขีดนะคะ ก็คือยังอยู่เลยค่ะ โอเคได้แล้วนะคะ ตัดโลจริงๆ ไอเทมหลักตาม BPC มันก็ 3 ชิ้นนั่นแหละ แต่ว่าตัดโลนี่ฉันออกมาแก้เกมตามสถานการณ์เนาะ ชิ้นสุดท้ายก็เดี๋ยวจะไปขึ้นลาบาดอนนะคะ ก็จะได้เผาแรงๆไปแล้ว ป๊อปปี้อยู่ล่าง ว้าว เดี๋ยวฉันโซนให้ ฉันเห็นเอสเรียวแล้ว เดี๋ยวฉันโซนให้ เดี๋ยวฉันขึ้นไปป่วนให้ ถ้ามันมานะ โอ้โห โอเค มันเตะแล้วไปละ อะ โอเค ชาม สวย รอด ใครจะมาอีก เต็มเลย เดี๋ยวฉันโซนให้ อย่านะคะ อย่านะคะ ไม่ต้องมานะคะ เดี๋ยวฉันดูให้ ได้ปะได้ยัง ได้ยัง โอเค รอด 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 ภารกิจนางโซนสำเร็จลุล่วงนะคะ ก๊อปปี้หรอ ไม่มั่นใจว่าฆ่าได้ไหมนะ เพราะว่าบิวมันไม่ใช่บิวอันนั้นอะ โถเอ้ย ไม่น่างกแฟดเลย โอเค ไม่เป็นไร แต่เอาจริงๆแม้ถ้าเป็นบิวเวท full เวทตามปกติเมื่อกี้ฉันว่าทิศไม่รอดหรอก แต่ว่าเนาะ แล้วทำไมถึงไม่กลับบ้านล่ะลูก วาย เอาสิ โอ้ยได้ทดลองบิวพอดีเลย ได้ข่าวว่าเป็นแทง ได้ข่าวว่าเป็นแทง โอ๊ะ ชิป เอ๊ะ ได้ข่าวว่าเป็นแทง ได้ข่าวว่าเป็นแทง มีตัดโล่แล้วค่ะ ได้ข่าวว่าเป็นแทง อ้า แล้วโอ้ย อันติหมดก่อนพอดี ตามนางรักทันในวันเนี้ย อย่านะคะ วายได้ เพื่อนเราได้เอลเดอร์แล้วด้วย โอเค รอด ฉันว่ามันน่าจะจบได้แล้วนะ อุ้ย โดน ตามล่าสักหน่อยไหมลูก ล่าสักหน่อย อุ้ย เกมจบละ ฉันรู้สึกว่าแต่ละบิวมันก็คงจะมีข้อดีที่แตกต่างกันนั่นแหละ อย่างบิวเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบรีด damage ครั้งเดียวออกมาสามารถ one shot ได้เนาะ แต่ว่ามันก็ทำให้ Ahri เล่นได้เรื่อยๆนะคะ มี damage เรื่อยๆจากการเผาอะไรอย่างนี้ แล้ว key หลัก item ทั้ง3ชิ้นที่ฉันบอกไปอ่ะ คือเพิ่มเลือดหมดเลย เลือดนางก็จะเยอะขึ้นด้วยนะ ก็ถือว่าเป็น build อีกทางเลือกหนึ่งของ Ahri เนาะ ที่เวลาเจอฝั่งหนูมีแทงเยอะๆอะไรเงี้ย ก็น่าจะเล่นสนุกอยู่เนาะบิวนี้ แต่บิวเนี้ยน่าสนใจอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะเอาไปลองเล่นกับเซราฟีนดู ไม่รู้ว่าจะบูดหรือจะปังก็ไม่รู้นะ ดูจบกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย